เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายเรานะจ๊ะ ตั้งแต่เปลือกตา หน้าผาก ใบหน้าของเรานะ ให้มันผ่อนคลาย กระทั่งลำคอบ่า ไหล่แขนทั้งสองถึงฝ่ามือเนี่ย ให้ผ่อนคลาย ลำตัวของเรา ขาทั้งสอง ถึงพื้นเท้านั่นแหละ ให้ผ่อนคลายให้หมด ทั้งเนื้อทั้งตัวของเรานะจ๊ะ ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้ว่าง คิดถึงว่าตามความเป็นจริง ของสังขารทั้งหลายทั้งปวง ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ ต้นหมากรากไม้ภูเขาโลกา แม้แต่โลกใบนี้เนี่ย มันก็ต้อง ผุพัง ทุกสิ่งไปสู่จุดสลายหมด เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมไป ดับไป ไปสู่จุดสลายหมด เมื่อโลกใบนี้เนี่ย ยังสลายได้กับวินาศ ร่างกายเราก็สักวันหนึ่งเนี่ย ก็จะต้องเสื่อมสลายเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะฉะนั้นเรามีร่างกายอยู่นี่ก็เพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญ สร้างบารมี ทำกายวาจาใจของเราไปให้มันสะอาดอันมาบริสุทธิ์ เท่านั้นแหละ นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต เพราะไม่ช้าร่างกายของเราก็จะต้องแตกดับไป ดังนั้นเราก็ต้องคลายความผูกพัน ในคนสัตว์สิ่งของ สังขารมีวิญญาณคลองก็ดี ไม่มีวิญญาณคลองก็ดี หรือมีชีวิตก็ดีหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดี เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ ก็ต้องเสื่อมสลายไป เมื่อเรานึกถึงหลักความเป็นจริงของชีวิตของสรรพสิ่งทั้งหลายดังนี้แล้วเนี่ย ใจก็จะได้คลายความผูกพัน ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เมื่อใจคลายความผูกพันแล้วนะ ใจก็พร้อม ที่จะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เพื่อแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ดังนั้นในตอนนี้เราก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส นึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ได้ บรรลุธรรม ในระดับใดระดับหนึ่งก็ตาม ชีวิตเพียงวันเดียวนั้น มีคุณค่ามากกว่าผู้ที่มีอายุยืนเป็นร้อยปี โดยไม่ได้บรรลุธรรม ชีวิตนั้นไม่มีแก่นสารเหมือนต้นกล้วย เมื่อเรานึกถึง พุทธพจน์บทนี้แล้วเนี่ย ใจของเราก็จะได้น้อมกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ไปตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองขึ้นมา2 นิ้วมือ ซึ่งอยู่ในบริเวณกลางท้องนั่นแหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นทางไปสู่ อายตนะนิพพาน เป็นทาง หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย เป็นหนทางของพระอริยเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มต้นที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วใจท่านก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักฐานที่7นี้เอาไว้ให้ดี ว่าอยู่ในบริเวณนี้ พระรัตนตรัยนั้นมีอยู่แล้วในตัวของเรา กายทั้ง18กายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัตทั้งหยาบละเอียด ล้วนมีอยู่ภายในตัวของเรา ธรรมทั้งหลายก็มีอยู่ในตัวนี่ไม่ได้มีอยู่นอกตัว แต่เป็นกายเวทนาจิตธรรมก็อยู่ในตัว เป็นแผนผังของชีวิต แต่ว่าเป็นของละเอียด ซึ่ง เราจะเห็นได้ ต่อเมื่อใจเราละเอียด เท่ากับสิ่งเหล่านั้น ใจจะละเอียดได้ ก็มีวิธีเดียวเท่านั้น คือ ใจจะต้องปล่อยวางอารมณ์ภายนอก แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเดียวเท่านั้น จึงจะเข้าถึง กายในกาย หรือพระรัตนตรัย ภายในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่าหยุดนี่แหละ หยุดใจนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ แต่วิธีการที่จะทำให้ใจหยุดนั้นนะ มีหลายวิธี แต่โดยย่อก็มีสอง คือกำหนด เป็นบริกรรมนิมิตเป็นภาพขึ้นมาในใจ ลืมไม่กำหนดอะไรเลย เพียงแต่วางใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเบาๆสบายๆผ่อนคลาย โดยไม่คาดหวังว่าเราจะได้เห็นอะไร วัตถุประสงค์ต้องการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละ หลักสองอย่างนี้ แล้วแต่ว่าเราจะถนัด ชอบอย่างไหน ทั้งสองวิธีเนี่ยสามารถทำให้ใจเราหยุดนิ่งได้ ถ้าใครชอบกำหนดบริกรรมนิมิต ก็ให้นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆขนาดไหนก็ได้ แต่ว่ากลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน นึก อย่างเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ประคองใจให้หยุดให้นิ่งๆด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป ถ้าใจ หยุดนิ่งแล้วเนี่ย มันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง ก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือบริเวณกลางท้องตรงนั้น อย่างเดียว อยากจะอยู่กับบริกรรมนิมิต เป็นดวงแก้วเพชรใสๆหรือใคร ที่คุ้นกับองค์พระก็นึกเป็นองค์พระ หรืออะไรก็ได้ที่เราคุ้นเคย สำหรับบางท่านที่ ไม่ชอบกำหนดบริกรรมนิมิต อยากจะวางใจนิ่งเฉยๆที่กลางกาย อย่างนี้ก็ได้ ก็ประคองใจกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไปเลย กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจมันจะหยุดจะนิ่ง พอใจนิ่งก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง นี่ก็คือวิธีการที่ ศึกษาเอาไว้ เราก็มาทบทวนดูว่า เราทำถูกหลักวิชาไหม ที่จะฝึกใจให้หยุดนิ่งเนี่ย เราตั้งใจเกินไปไหม เราลูกในตากดลงไปดูหรือเปล่า หรือเราย่อหย่อนเกินไปจนปล่อยให้ใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นต่างๆ แต่เรารู้ว่าเราอยู่ในประเด็นไหนแล้วก็ ปรับปรุงใจใหม่ เดินเพเยบเปลือกตากันมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆสบายๆเลือกเอาวิธีการในวิธีการหนึ่ง จะกำหนดเป็นบริกรรมนิมิต หรือไม่กำหนดก็ได้ ถ้าชอบกำหนดบริกรรมนิมิต แล้วก็นึกภาพไป ชัดเจนแค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อน เดี๋ยวพอถูกส่วนแล้วมันก็จะชัดไปเอง แต่ใครไม่ชอบกำหนดบริกรรมนิมิตแล้วก็วางใจนิ่งเฉยๆลูกทุกคนก็ได้ฟังประสบการณ์ของเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ที่มาแบ่งปัน แชร์ประสบการณ์กัน ผ่านทางจานเราทำบ่อยๆกันอยู่แล้ว จะเห็นว่า ทุกคนที่ มีความเป็นปกติ มีกายใจที่เป็นปกติ ล้วนสามารถทำได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใด นั่นก็เป็นข้อพิสูจน์ว่า สามารถทำได้ ถ้าหากว่าไม่เป็นคนวิกลวิการ เป็นโรคจิตประสาทหรือเป็นบ้า สามารถทำได้และก็เข้าถึงได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้ บางคนหรือหลายๆท่านก็ไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรมาก่อน แต่ก็สามารถปฏิบัติได้ แปลว่าเราก็สามารถทำได้ด้วย อย่างง่ายๆถ้าเราจำหลักวิชาได้ ว่าทุกส่วนต้องผ่อนคลาย อย่าไปตั้งใจเกินไป เราคลองใจให้หยุดนิ่งๆเบาๆสบายๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ทำใจให้ innocent เหมือนเด็กน้อย ที่แม่เคยสอน ว่าลูกนั่งหลับตาทำสมาธิก่อนนอน ลูกก็ทำตาม ไม่กี่นาทีลูกก็บอกว่าเห็นแล้วแม่ นอนได้แล้ว แม่ก็ สงสัยว่าลูกเห็นยังไง ทำอย่างไรถึงเห็นลูกก็บอกว่าเห็นดวงบ้างบางคนก็บอกเห็นองค์พระบ้าง ถามว่าลูกทำอย่างไร ก็บอกทำธรรมดาแม่ มองไปในท้องเฉยๆเดี๋ยวก็เห็นเอง นั่นก็แปลว่าดวงธรรมหรือองค์พระนั่นมีอยู่แล้วในตัว แต่ใจเด็กละเอียดอ่อน innocent ไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดอะไรเลย พอหลับตา ระบบประสาทที่ละเอียดอ่อนนั้นก็ ทำให้เข้าถึงได้อย่างง่ายๆแม้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอายุมากขึ้นแล้ว ผ่านกาลเวลาและประสบการณ์มามาก จะมีภารกิจธุรกิจการงานอะไรก็ตาม ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าถึง จะมีชีวิตที่ผิดพลาดผ่านมาก็ตาม ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นสิ่ง ทั้งหลายเหล่านั้นไม่เป็นอุปสรรคตราบใดที่เรายังมีกายมนุษย์อยู่ ในยามนี้เรายังแข็งแรงเนี่ยยังพอมีเรี่ยวมีแรง ที่จะประกอบความเพียร ก็ให้ตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะ การ ปฏิเสธสมาธิ ก็คือการปฏิเสธความสุขที่แท้จริงนั่นเอง กับความสมหวังในชีวิต หรือปฏิเสธสิ่งที่ดีๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งในชีวิต ที่ลูกทุกคนได้สละเวลามีค่า มานั่งปฏิบัติธรรมรวมกัน ก็ให้ตั้งใจให้ดีนะจ๊ะ อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกทุกคนจะได้ประพฤติธรรม ก็ขอให้ตั้งใจกันให้ดี เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ